สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกคนจ้า ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะทุกคนจ้า สิบอกว่าข่าวดีบ่ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี สิว่าข่าวร้ายบ่ มันก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับข้อยจั่งซี้นะทุกคนจ้า ก็เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเนาะทุกคนจ้า สามีข้อยเนี่ยนางก็ชวนข้อยเนี่ยย้ายบ้านแบบว่าตั้งโดนตั้งนานแล้วล่ะทุกคนจ๋า นางก็มีแพลนตลอดเลยว่าสิย้ายไปนั่นไปนี่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า แล้วอาทิตย์นี้เนาะทุกคน นางก็บอกข้อยว่านางเนี่ยแอพพลายงานไปงานหนึ่งอยู่รัฐเท็กซัสจ้ะทุกคนจ๋า ก็ห่างจากบ้านข้อยประมาณ ขับรถก็ 15 ชั่วโมงอะ เท็กซัสเนาะ ข้อยอยู่อาริโซนา ขับไปเท็กซัสก็ประมาณ 15 ชั่วโมง ประมาณนี้ ถ้าบ่ได้จอดพักจอดแวะอิหยังซี้นะ ถ้าขับตรงๆ ไปนะ นางก็บอกข้อยว่า ฉันแอพพลายงานนี่ไปก็คือสัมภาษณ์ไปแล้วรอบหนึ่งซี้นะทุกคนจ๋า นางก็บอกว่าเขาก็คือจั่งทรงสิมักฉันซี้นะทุกคนจ๋า ถ้าสามีได้งานนี่ก็คือเงินเดือนก็สิเพิ่มขึ้นอีกนะทุกคนจ๋า แต่ว่าการย้ายบ้านแต่ละเทื่อนี่ทุกคนจ๋า มันค่อนข้างที่จะลำบากเลยทุกคนจ๋า เพราะว่าข้อยเองก่อนหน้านี้ข้อยก็เคยย้ายบ้านมาแล้ว มาอยู่บ้านหลังนี้แหละจ้ะทุกคนจ๋า ข้อยอยู่ไสนั่นข้อยก็ฮักเด้ทุกคนจ๋า ฮักบ้าน ฮักหม่องที่เฮาอยู่ คือจั่งแต่ก่อนเนี่ยข้อยก็อยู่อพาร์ตเมนต์เนาะทุกคนจ๋า สามีเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เนาะ ก็สองห้องนอนสองห้องน้ำเนาะทุกคนจ๋า ข้อยก็บ่อยากย้ายมาบ้านหลังใหม่ทุกคนจ๋า บ้านหลังนี้ก็คือซื้อเนาะทุกคนจ๋า ก็คือซื้อเนาะ บัดนี้อยู่บ้านหลังนี้ก็หลายปีละทุกคนจ๋า ตั้งแต่ย้ายมาน่ะก็รู้สึกว่าฮักผูกพันซี้นะทุกคนจ๋า บัดมื้อเช้านี่สามีเพิ่นนั่นส่งข้อความมาหาข้อย เพิ่นบอกว่างานอยู่เท็กซัสนั่นก็คือออฟเฟอร์แล้วจั่งซี้นะ นางถามก็ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยนั่นก็บ่อยากย้ายไปจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยนั้นบ่อยากย้าย เอาเว้าง่ายๆ แต่ว่าถ้าได้ย้ายไปก็คือสิมักอยู่ดอกทุกคนจ๋า ก็คือจั่งข้อยย้ายมานี่แหละ ข้อยก็บ่อยากย้ายมา พอย้ายมาแล้วก็มัก ก็บ่อยากย้ายไปไสจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ถ้าขายบ้านหลังนี้ข้อยก็เสียดายจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็ถ้าว่าเมืองข้อยอยู่มันก็บ่มีอันตรายอิหยังจั่งซี้นะทุกคนจ๋า มันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยสูงเลยล่ะจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยก็บ่อยากย้ายเนาะทุกคน เดี๋ยวรอสามีกลับมาจากหม่องเฮ็ดงานเด้อทุกคนจ๋า ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดอีก ก็ต้องปรึกษากันอีกแล้วทุกคนจ๋า ย้ายบ้านแต่ละเทื่อเนี่ยก็ยุ่งยากเด้ทุกคน ต้องมา ถามว่าเฮาก็เก็บของไว้ ก็สิมีรถมาขน ขน ขนขึ้นรถ เขาก็จัดของให้เฮาเรียบร้อย คือจ้างมันก็แพงพอสมควรอยู่เด้ทุกคนจ๋า นั่นล่ะ นางก็ส่งข้อความมาบอกข้อยว่า สิเฮ็ดจั่งใดดี สิเอาจั่งใดดี ว่าจั่งซี้นะ ก็คือ เขาก็ออฟเฟอร์มาแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แบบสดๆ ร้อนๆ หว่างหั้นเนี่ย ทุกคนส่งเมสเสจมาบอกข้อยนะว่า เพิ่นออฟเฟอร์งานอยู่เท็กซัสแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า สิเอาจั่งใดดี <laughs> ข้อยก็ตอบไปแบบตลกๆ บ่ต้องเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ ข้อยก็หัวเราะจั่งซี้นะ ถามว่ามันก็ดีสำหรับสามีข้อยอยู่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ย้ายไปกะเงินเดือนก็สิเพิ่มขึ้นจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็ดีสำหรับนาง แล้วก็ถ้านางเกษียณเนาะ อีกสัก 5 ปีจั่งซี้เนาะ นางเกษียณ นางก็สิได้เงินเกษียณเพิ่มขึ้นอีกจั่งซี้ นางก็สิคิดประมาณนี้จ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าข้อยนั่นก็คือเสียดายบ้านหลังนี้จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ถ้าสิขายไปจั่งซี้นะ ก็เสียดายเนาะ ข้อยก็อยู่กับสามีบ้านหลังนี้ก็มาหลายปีแล้วเนาะทุกคนจ๋า ก็ใจนั่นก็ว้าเหว่เด้ทุกคนจ๋า คันว่าสิได้ย้ายรัฐอีหลีจั่งซี้นะ ใจหนึ่งข้อยก็บ่ค่อยอยากย้ายรัฐ อีกอย่างหนึ่งข้อยก็รู้จักพี่ๆ หลายคนที่อยู่รัฐอาริโซนาจั่งซี้นะทุกคนจ๋า อีกอย่างหนึ่งน่ะ <laughs> ข้อยคิดฮอดป่าเห็ดจ้ะทุกคน เพราะว่าอาริโซนาเนี่ย ก็มีป่าเห็ดให้ข้อยเก็บจั่งซี้นะทุกคนจ๋า คือคล้ายๆ เมืองไทยบ้านเฮาล่ะ มีป่าเห็ดให้เก็บ แต่ว่ามันก็ขับรถไปไกลพอสมควรหนึ่ง พอสมควร แล้วข้อยก็รู้จักพี่ๆ หลายคนที่แบบว่าอยู่อาริโซนา ถามว่ามีพี่ๆ ที่รู้จักเท็กซัสอยู่บ่ ก็มีอยู่จ้าทุกคนจ๋า สองสามคนอยู่จั่งซี้นะ ที่แบบว่ารู้จักกัน รู้จักจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แต่ว่าข้อยนั่นใจนั่นก็เนาะ อยู่หม่องใดมันก็ผูกพันหม่องหั้นนะทุกคนจ๋า มันก็บ่อยากย้าย แต่ว่าถ้าแบบเกิดสามีแบบว่าอยากย้ายอีหลี ข้อยก็ต้องตามใจสามี แต่ว่าข้อยก็สิ ยื้อให้ได้มากที่สุดจ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่าเดือนนี้มันก็กุมภาแล้วเนาะ อีกจักหน่อยบ่กี่เดือนสินะทุกคนจ๋า ข้อยก็สิได้ไปป่าเห็ดเก็บเห็ดแล้ว มันก็ม่วน มันก็หายคิดถึงบ้านเฮาสินะทุกคนจ๋า มีป่าเห็ดให้เก็บ ได้กินแกงเห็ดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ม่วนเด้ ข้อยได้ไปป่าเห็ดนั่น อยากไปแทบทุกมื้อจั่งซี้นะทุกคน ข้อยก็ตอนนี้ก็บ่ทันได้รู้เนาะว่าสามีสิตัดสินใจแนวใดดีเนาะ นางก็ได้เงินเดือนเพิ่มซี้นะทุกคนจ๋า ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นซี้นะ นางบอกว่า เกษียณแล้วไปซื้อบ้านอยู่หม่องใดก็ได้ นางว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ถามว่าถ้าแบบเฮาบ่ทันได้ซื้อบ้าน หรือว่ายังเช่าอยู่จั่งซี้ มันก็พอย้ายอยู่เด้ทุกคนจ๋าเนาะ แต่ว่าเนี่ยก็คือซื้อบ้านก็คือแบบว่าปักหลักปักฐานแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แล้วอีกบ่โดนน่ะ สามีข้อยก็สิเกษียณแล้ว นางบอกว่านางสิเกษียณประมาณ 70 ปีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า อีก 5 ปีจั่งซี้นะ ถ้าย้ายไปแล้ว สมมุติว่า ถ้าข้อยเองก็เคยแบบว่าไปเที่ยวเท็กซัสมาแล้วเนาะ ช่วงหน้าร้อนนี่มันสิร้อนแบบเมืองไทยเด้ทุกคนจ๋า ก็สิมีเหงื่อออกจั่งซี้นะ เหงื่อออกเปียกไปเบิด ถ้าแบบว่าไปย่างช่วงกลางเว็นสิ ช่วงหน้าร้อนจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แต่ว่าช่วงหน้าหนาวก็บ่ได้หนาวแฮงคือจั่งบ้านข้อย มันก็ดีไปคนละแบบ มันก็ดีไปคนละอย่าง ส่วนอาริโซนาเนี่ยก็ช่วงหน้าร้อนก็มันร้อนแบบแห้งๆนะ บ่มีเหงื่อ บ่มีหยังออกจั่งซี้นะ ร้อนแบบแห้งๆจั่งซี้นะทุกคนจ๋า มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งอะนะ ข้อยเองก็ โอ๊ย <laughs> คิดแล้วข้อยก็ปวดหัวอยู่เด้ทุกคนจ๋า ใจหนึ่งก็ถ้าสามีไปนางก็สิได้เงินเดือนเพิ่ม แต่ว่าข้อยก็สิเสียใจ คิดฮอดป่าเห็ด อยากไปป่าเห็ด อยากไปเก็บเห็ดนำพี่ๆน้องๆจั่งซี้นะทุกคนจ๋า มันก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งซี้นะทุกคนเนาะ มันก็ตัดสินใจยากอยู่เด้ว่าสิเอาจั่งใดดีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ถ้าว่าบ่มีป่าเห็ดจั่งซี้นะ บ่มีป่าเห็ด บ่ได้ซื้อบ้านซี้ ข้อยก็สิตัดสินใจได้ง่ายอยู่เด้ว่า ไปก็ไปจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เพราะว่าเงินเดือนขึ้น เงินเดือนหลาย มันก็ดีเนาะ แล้วเท็กซัสค่าครองชีพก็อาจถูกกว่าอาริโซนาอยู่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ค่าบงค่าบ้านจั่งซี้นะ มันก็ถูกกว่าอยู่อาริโซนาหลายพอสมควรจั่งซี้นะทุกคน โอ้ย ข้อยก็หนักใจ สามีก็ถามข้อย ฉันสิเฮ็ดจั่งใดดีจั่งซี้นะ เดี๋ยวนี่ละ มื้อแลงนางกลับมาก็สิได้นั่งจับเข่าคุยกันว่าสิเอาจั่งใดดีอะ ถาม ตรงๆ ถามใจข้อยนั่น ข้อยก็เว้าซื่อๆ ข้อยก็บ่อยากย้ายไปเนาะ เพราะว่าข้อยก็ฮู้จักพี่ๆ หลายๆ คนแล้วที่อยู่อาริโซนา แล้วก็มีป่าเก็บเห็ดแล้วจั่งซี้นะทุกคน มันก็คิดยากอยู่เด้ กับการสิย้ายรัฐจั่งซี้นะทุกคนจ๋า นางสามีข้อยว่า เธอก็มักเท็กซัสอยู่ตั๋ว นางว่าจั่งซี้ ข้อยว่า ฉันบ่ได้บอกเด้ว่าฉันมักเท็กซัส บ่มีป่าเห็ดให้ฉันเก็บ ข้อยว่าจั่งซี้นะ อยู่อาริโซนาน่ะมีป่าเห็ด ข้อยว่าจั่งซี้ มันก็แม่นความข้อยว่าอีหลีเด้ทุกคน ก็มีป่าเห็ดให้ข้อยเก็บเห็ดเนาะ นัดพี่ๆ คนไทยไปก็เจอกันสนุกสนานเฮฮา เข้าป่าเก็บเห็ดกันซี้ก็ม่วน แต่ว่าถ้าข้อยไปอยู่เท็กซัสเนี่ยก็คือสิบ่ได้มีป่าเห็ดให้เก็บ มันคือจั่งอยู่อาริโซนาจั่งซี้นะ ก็คิดไปหลายอย่างหลายแนว ข้อยก็เห็นแก่โตบ่ ข้อยก็รู้สึกว่าข้อยก็เห็นแก่โตเด้จั่งซี้นะทุกคน แทนที่สิสนับสนุนสามีเนาะ ก็ได้งานดี เงินก็ดีขึ้นซี้ ก็เป็นงานอยู่โรงพยาบาล VA คือเก่าล่ะทุกคนจ๋า แต่ว่าเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นนะทุกคนจ๋า แล้วก็ไปเฮ็ดอีกตำแหน่งหนึ่งซี้นะทุกคนจ๋า บ่ได้คือตำแหน่งตอนที่นางเฮ็ดตอนนี้เนาะ แล้วก็เงินเดือนที่สำคัญน่ะ สิ่งที่มาล่อตาล่อใจสามีข้อยก็คือเงินเดือน เรื่องของเงินเดือนเนาะ ก็เพิ่มก็หลายอยู่เด้ทุกคนจ๋า พูดถึงน่ะ สามีข้อยนางก็สิคิด นางก็สิปวดหัวคือข้อยตอนนี้ล่ะว่าสิเอาจั่งใดดีเนาะทุกคน ถ้ามีหยังคืบหน้า เดี๋ยวข้อยสิมาเว้าสู่ทุกคนฟังอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อยไปแล้ว บ๊ายบาย